ที่ห้องประชุมชั้น 4 เทศบาลเมืองพระประแดง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ นางจิรพร วชิระเขื่อนขันธ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพระประแดง พร้อมนายประเสริฐ วชิระเขื่อนขันธ์ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองพระประแดง นายอานนท์ บูรณภักดี นายอำเภอพระประแดง นางสุมนทาเจริญศิลป์ วัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ นายจิรศักดิ์ อ่วมอุไร ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานฉะเชิงเทรา และพันตำรวจโทพงษ์ชนันท์บุญนาค รองผู้กำกับการปราบปรามสภ.พระประแดง เป็นประธานร่วมประชุมในการเตรียมความพร้อม การจัดงานประเพณีสงกรานต์พระประแดง ประจำปี 2567 ที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 19-21 เมษายนนี้ ที่ประชุมมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดจนผู้นำชุมชน สถานการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเขตพื้นที่อำเภอพระประแดง และเขตราษฎร์บูรณะ ได้เดินทางเข้าร่วมประชุม ในฐานะคณะกรรมการจัดงานกันอย่างพร้อมเพรียง โดยที่ประชุมเป็นการพูดคุยหารือถึงปัญหา และการเตรียมความพร้อมในการจัดงาน โดยเฉพาะการละเล่นพื้นบ้านบ่อนสะบ้ารามัน การประกวดนางสงกรานต์และหนุ่มลอยชาย คอนเสิร์ตจากนักร้องดังจากจ๊ะอาสยาม ขบวนแห่ ซึ่งเป็นงานศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับงานสงกรานต์พระประแดง รวมถึงปัญหาการจราจรที่แออัด จากการเล่นน้ำ ปัญหาการทะเลาะวิวาท ปัญหาจากกลุ่มมิจฉาชีพ และปัญหาการอนาจาร โดยที่ประชุมได้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจัดแผนรองรับ เพื่อให้งานได้เสร็จสมบูรณ์ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเหมือนในทุกๆปี สงกรานต์พระประแดงในวันที่ 19 เมษายน ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกา จะเป็นการประกวดนางสงกรานต์และหนุ่มลอยชาย ที่เวทีหน้าอำเภอพระประแดง พัน ชมการละเล่นพื้นเมืองสะบ้ารามัน ได้ที่ป้องแผงไฟฟ้า และชุมชนหมู่บ้านในเขตเทศบาล ในช่วงเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีจะมีพิธีทางสงฆ์ ส่วนช่วงบ่ายเวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีก็จะเป็นพิธีเปิดงานประเพณีสงกรานต์ ภายในวัดจัดให้มีขบวนแห่นางสงกรานต์และหนุ่มลอยชาย พิธีปล่อยนกปล่อยปลา ณ อาคารพระอารามหลวงวัดโปรดเกศเชษฐาราม ชมคอนเสิร์ตจากศิลปินมากมาย และการเล่นน้ำสงกรานต์
เรื่องนี้